สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mitsubishi Triton 2.4 Plus นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน บวก LPG เป็นถังโดนัทนะครับ บอกได้เลยว่าประหยัดมากๆนะครับ ระบบแก๊สใช้งานได้เต็มแบบ 100% นะครับ คุ้มๆเลยครับ ได้ตัวรถปี 12 นะครับ ที่สำคัญครับ ราคาผมให้ในราคาที่ถูกๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันก่อนเลยดีกว่าครับ นี่นะครับตัวรถของ Mitsubishi Triton 2.4 Plus นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซีนะครับ ได้ตัวรถโครงสร้างเดิมๆ พร้อมใช้งานยกสูง 4 ประตูคุ้มๆเลยนะครับ สีก็เป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เป็นขาวมุกครับ เวลาโดนแดดจะเป็นประกายออกมุกแบบนี้เลยนะครับ รับประกันนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแน่นอน 100% เลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็ยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะครับ เลนไฟสวยๆ นะครับถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็นกระจังนะครับ กระจังเป็น 2 ชิ้นนะครับ มีโลโก้มิตซูบิชิตรงกลางใหญ่ๆ นะครับ กระจังรังผึ้งไม่มีแตกหักเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ติดครบหมดเลยนะครับในส่วนของระบบไฟนะครับ ตะแกรงด้านข้างก็ยังไม่มีแตกหักนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ได้ไปถือว่าคุ้มๆเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton 2.4 Plus คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อนะครับ ด้านข้างผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อและยางคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อขนาดขอบ 18 นะครับ รัดคู่กับยาง Bridgestone นะครับ ได้แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ ช่วงล่างก็ firm ๆนิ่งๆนะครับ ผมได้ทดลองการขับมาแล้วนะครับ เอาไปวิ่งใช้งานยาวๆได้สบายๆนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงแก้มให้ด้วยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้แบบนี้นะครับ ใสๆเลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบหมดทุกดวงนะครับ ด้านล่างก็จะมีกาบบันไดทางขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ สีสันด้านข้างเต็มๆเลยนะครับ สีสันสวยเลยนะครับ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะครับ ไม่มีร้อนอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านแคปกันนะครับ ด้านแคปก็สวยงามนะครับ มีในส่วนของที่ปิด liner มาให้ด้วยครับ นี่ตรงนี้นะครับที่ปิด liner นะครับ รถเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ วิ่งใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ไททันพัดมาให้ด้วยแบบนี้นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบสวยหมดเลยนะครับ แล้วในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไม่มีแตกหักเช่นกันนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะครับ กรอบเลนไฟสวยๆเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ โลโก้สวยงามอยู่ครบหมดมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ แล้วก็โลโก้ไททันนะครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ในส่วนของด้านท้ายนะครับ แล้วในส่วนของถังแก๊สนะครับเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ถังแก๊สนะครับ จะเป็นถังโดนัทนะครับ ติดของ LPG มานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วปลอดภัยมั่นใจได้เต็ม 100% เลยนะครับ ไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับ วิธีการเปิด liner นะครับ เราต้องยกในตัวที่ปิด liner ขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับเขาจะเป็นโช้คแบบนี้นะครับ จะยกเปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ให้ดูนะครับ เรามาดู liner กันนะครับ liner สวยงามนะครับโลโก้มิตซูบิชิมอเตอร์เดิมจากโรงงานนะครับ liner สวยๆเลยนะครับ ซีลกาวนะครับ ทุกจุดนะครับ ยังอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะครับ ซีลกาวนะครับ ฝั่งด้านขวาก็เดิมเช่นกันนะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอน 100% เลยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ แล้วในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถเบาะหนังสีดำสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ เนียนๆนะครับ ฟองน้ำยังเด้งสู้มืออยู่เลยนะครับ นี่ฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับ อันนี้คือเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แผงข้างประตูก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับ แผงข้างประตูสวยงามนะครับปุ่มเปิดปิดกระจกใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ พลาสติกทุกอย่างไม่มีลอกนะครับ กระจกทุกบานเป็นกระจกมิตซูบิชินะครับ กระจกเดิมจากโรงงานไม่เคยถูกเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันเล็กน้อยครับ นี่ครับ โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเม็ด spot ต่างๆนะครับ รถไม่มีการชนหนักมาแน่นอน 100% เต็มเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ เดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ ฝั่งด้านข้างประตูนะครับ ก็เดิมสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างคมกลมสวยนะครับน็อตตรงด้านข้างไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบพับแบบนี้นะครับทำมาใหม่แล้วด้วยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขานะครับ อยู่ที่ 290,000 กิโลนะครับ อาจจะดูไมล์เยอะไปนิดนึงนะครับ แต่เขาได้ผ่านการ service มาโดยตลอดนะครับ แล้วผมรับประกันเลยนะครับ ไมล์มายังไงขายอย่างนั้นนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ เรือนไมล์ก็ยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็ยังสวยๆ นะครับ หน้าจอนะครับเขาติดมาใหม่นะครับ สามารถเชื่อมต่อ FM AM MP3 Bluetooth ได้เลยนะครับ ด้านหน้าคอนโซลก็สวยๆ แบบนี้นะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์สวยงามนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ปุ่มเปิดปิดแอร์นะครับ เป็นแบบ manual นะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ นี่พัดลมแอร์นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเย็นๆเลยนะครับ แล้วถัดลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแอมป์นะครับ เครื่องเสียงนั่นเองนะครับ คันนี้ติดเครื่องเสียงมาเพิ่มนะครับ สามารถปรับ volume ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สามารถเสียบ power outlet ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ ที่ใส่ของมีให้เล็กน้อยนะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แบบ 5 speed นะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์เลยนะครับ ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ ขับขี่ง่ายๆ สบายๆนะครับ คลัตช์ก็ยังใหม่ๆนะครับ เข้าลื่นๆนะครับ หัวเกียร์สวยงามนะครับ ถุงเกียร์ก็ยังสวยงามอยู่แบบนี้นะครับ ที่วางแก้วนะครับ มี 2 ใบนะครับ เบรกมือเป็นแบบ manual นะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เท้าแขนเรียบเนียนนะครับ เปิดมามีช่องใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ คันนี้นะครับผมยังไม่จัดการนำสปานะครับ แต่เดี๋ยวจัดการนำสปาให้นะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับทรงสปอร์ตเลยนะครับ โลโก้มิตซูบิชิตรงกลางสวยๆแบบนี้นะครับ หนังพวงมาลัยยังอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ stitching ทุกอย่างเดินคมกลมสวยแบบนี้ทั้งหมดเลยครับ เสา A เสา B ครับนี่เสา A เสา B สวยงามเรียบเนียนนะครับ เสา A เสา B หลังคาครับ ตึงๆนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ หลังคาสวยงามไม่มีพองเลยนะครับ หลักๆ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหลังตัวรถกันต่อดีกว่าครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ เบาะก็ยังเป็นเบาะสีดำเดิมโรงงานเช่นกันนะครับ เบาะสวยๆเลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้นะมีถาดรองเท้ามาให้ด้วยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ขาผมนะครับ เหลือเยอะนะครับ หัวผมก็เหลือเยอะนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วอีก 2 ใบนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีในส่วนของลำโพงเครื่องเสียงมาให้อีกนะครับ คันนี้นะครับการันตีได้เลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับ รถกระบะ4ประตูคือนั่งข้างหลังสบายมากๆนะครับ ไม่อึดอัดด้วยนะครับ ขนของก็ได้ขนคนก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังเดิมๆแบบนี้นะครับ คันนี้ผมยังไม่ได้จัดการทำความสะอาดเลยนะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับ ห้องเครื่องไม่มีเยิ้มซึมนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆ ทุกจุดนะครับ เป็นเครื่องขนาด 2,400 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้า 178 แรงม้านะครับ เหยียบปูดปาร์แน่นอนครับ โครงสร้างนะครับ การันตีได้เลยเดิมทุกจุดนะครับ โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ข้างในไม่มียับนะครับ ฝากระโปรงหน้าไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนะครับ ซีลกาวทุกอย่างยังเดินคมกลมสวยแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆสวยๆทุกจุดนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าเดิมด้วยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยเดิมเช่นกันนะครับ ฝากระโปรงก็สวยๆแบบนี้นะครับ ซีลกาวนะครับ ไม่มียับนะครับ ด้านบน รถอาจจะสกปรกไปบ้างนะครับ ผมยังไม่ได้จัดการทำความสะอาดเลยนะครับ แต่คันนี้ผมกล้าการันตีเลยครับ ได้โครงสร้างเดิม 100% นะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆคุ้มๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดลองการขับกันให้ดูนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ Mitsubishi Triton 2.4 Plus คันนี้กันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ว่าเครื่องเกียร์นี่คือ firm ๆเลยนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ นี่ครับ เกียร์ 2 ไม่มีกระตุกนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ 3 ครับ เข้าชิดๆทุกเกียร์เลยนะครับ เกียร์ 4 ครับ เทโค้งตอนนี้อยู่ประมาณ 70 นะครับ เข้าเกียร์ 5 เลยครับ เกียร์ไม่มีกระตุกนะครับ ขับขี่ง่ายๆเลยนะครับ คลัตช์ก็ไม่แข็งนะครับ สบายๆครับ ขับทางใกล้ทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ผ้าเบรกก็ยังหนาๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับดูระบบเบรกของเขานะครับ เดินความเร็วมา 60 นะครับ 40 30 20 นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะลองอัดทางตรงกันให้ดูนะครับ 3 2 1 ไปครับ 20 40 นะครับ 50 60 นะครับ 70 นะครับ 80 ครับ 90 แล้วนะครับ ต้องเบรกนิดนึงนะครับ ในซอยค่อนข้างจะอันตรายนะครับ แต่ขับขี่ยาวๆได้เลยนะครับ 178 แรงม้าถือว่าแรงเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบของ LPG ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ สามารถเติม E20 ได้นะครับ สามารถเติม 91 ก็ได้นะครับ เติมได้ 2 ระบบเลยนะครับ 91 E20 หรือจะเป็นแก๊ส LPG นะครับ เอาไปใช้งานยาวๆต่างจังหวัดสบายๆนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ เครื่องปกติ เกียร์ปกติ ช่วงล่างปกตินะครับ แล้วราคาผมบอกได้เลยนะครับ ว่าขายให้ในราคาที่แบบถูกๆเลยนะครับ หลักแสนเองนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะผมขอขายอยู่ที่ 184,000 เท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ 184,000 นะครับ คุ้มๆเลยนะครับ ได้ตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอาไปขับขี่ยาวๆได้สบายๆนะครับ ได้ตัวรถ 4 ประตูด้วยนะครับ 184,000 คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วแถมติดแก๊ส LPG เครื่องยนต์ไม่มีงอแงอย่างแน่นอนนะครับ ใช้งานแบบคุ้มๆ ยาวๆ ได้อย่างสบายๆ นะครับ 184,000 เท่านั้นเองนะครับ ยังไงวันนี้นะผมต้องขอฝากเจ้า Mitsubishi Triton 2.4 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ